สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Recap หลังเกมนะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2026 นะครับในสัปดาห์ที่ 2 นะครับซึ่งเป็นเกมการแข่งขันที่ลงเล่นกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ 23 มกราคม 2569 ที่ผ่านมานะครับในเวลา 12 นาฬิกานะครับเป็นการเจอกันของทาง DLO Miracle นครนนท์นะครับทีมที่ลงเล่นไปก่อนหน้านี้ 2 เกมในช่วงสัปดาห์แรกยังไม่ประสบพบเจอกับชัยชนะนะครับลงสนามพบกับสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคนะครับที่เก็บชัยชนะมาจากการลงเล่น 1 เกมในสัปดาห์แรกนะครับคู่นี้เล่นกันในเวลา 12 นาฬิกานะครับของเมื่อวันศุกร์นะครับ MCC Hall The Mall บางแคนะครับเกมการแข่งขันนัดนี้ครับทางนครนนท์นะครับของโค้ชเอ็มธนกิจอินเลี้ยงครับก็มีความมุ่งมั่นหมายมั่นปั้นมือที่จะอย่างน้อยๆตีเซตให้มันแตกให้ได้นะครับเพื่อเรียกขวัญและกำลังใจครับเพราะว่าจะเป็นโปรแกรมการแข่งขันที่ถือว่าเป็นเกมหนักนัดสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่พวกเขาเนี่ยหลังจากนี้อีก 4 เกมเนี่ยจะเจอกับคู่แข่งที่อยู่ในมาตรฐานที่ไม่ได้สูงกว่าพวกเขามากสักเท่าไหร่ละหรือบางทีมเนี่ยก็อยู่ในมาตรฐานที่พวกเขาอาจจะดูดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับการจัดทัพในนัดนี้ครับทางโค้ชเอ็มเลือกใช้มือเซตเป็นน้องน้ำตาลรัชดาชออ้อนโฉมนะครับผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสาเลือกใช้ออนอุมาสิทธิรักษ์กัปตันทีมนะครับลงเล่นคู่กับทาง ออมจามิกรออมจามิกรแคนแก้วนะครับโดยที่ผู้เล่นบีหลังเป็นน้องปอยณัฐมนอาจเชื้อนะครับโหเป็นนักเรียนชั้นม.4 นะครับเล่นบอลหลัก 2 คนเลยนะครับแล้วก็มีบอลเร็วเป็นเอรินเทเลอร์บราเธอร์สลงเล่นคู่กับน้ำฝนทิพย์สุดาบัวหลายโดยที่มีตัวรับอิสระก็เป็นทางน้องเอ๋ยกาญจรัตน์คำวงลงเล่นคู่กับน้องแตงโมสิริการดาใจดีนะครับก็มีปัญหาพอสมควรนะครับสำหรับทางนครนนท์ผู้เล่นกำลังหลักในส่วนของตัวที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ไปเล่นในกีฬามหาวิทยาลัยชิงแชมป์แห่งประเทศไทยที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่กันมา 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับโอกาสที่จะได้เก็บตัวฝึกซ้อมแบบ full option เนี่ยน้อยมากรวมทั้งนักกีฬาในระดับมัธยมปลายของทางโค้ชเอ็มเนี่ยหลายๆคนก็ต้องไปรับใช้โรงเรียนในการลงเล่นในรายการระดับเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นในนัดนี้เนี่ยจะถามว่าได้พักนานได้เปรียบทีมอื่นไหมสำหรับนครนนท์ก็คงจะไม่ใช่นะครับขณะที่ทาง ทีมสุพรีมทิพยชลบุรีเทคของโค้ชกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์นะครับในสัปดาห์แรกเนี่ยก็ทุบเอาชนะนครปฐม SSIU มา 3-0 เซตสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีทางน้องหนิงวรัญญาศรีละอองนะครับที่ป่วยแล้วก็น้องๆในระดับเยาวชนทั้งกาฟิลณัฐนิชาแซ่เล้าน้องจอยซันฟานีแขวงดาเอ็มรวมไปถึงน้องแป้งอุมารินแก้วกาหลงนะครับที่ก็ติดภารกิจอยู่กับโรงเรียนในรายการระดับเยาวชนเช่นเดียวกันแต่ว่าการเจอกับทางนครนนท์ในช่วงหลังเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสุพรีมเรียกได้ว่าผูกปีชนะมาโดยตลอดนะครับไม่ลำบากสักเท่าไหร่นักและครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทางสุพรีมเองก็คาดหวังว่าจะเก็บชัยชนะให้ได้แบบ clean set จัดออกมานะครับมือเซตออกสตาร์ทโดยกุลภาเปี่ยมพงสารนะครับผู้เล่นหัวเสาเลือกใช้วริศราศรีทาเลิศลงคู่กับกติกาแก้วพินก็เป็นการเจอทีมเก่าของน้อง2คนนี้นะครับเติบโตมากับโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 แล้วก็มีช่วงเวลาที่เคยรับใช้สโมสรนครนนท์ลงเล่นในไทยลีกกันมาแล้วผู้เล่นบีหลังครับออกสตาร์ทโดยการใช้ น้องบีมกาญจนาศรีใสแก้วนะครับบอลเร็วปลื้มจิตถิ่นขาวประจำการคู่กับทางกัญญรัตน์ขุนเมืองที่เสร็จภารกิจกีฬามหาวิทยาลัยแล้วก็กลับมาช่วยทีมได้เป็นนัดแรกในฤดูกาลนี้สำหรับน้องโบตัวรับอิสระก็เป็นสุภัตตาไพโรจน์ลงเล่นคู่กับน้องอิงนิชากรวันศุกร์โดยที่น้องเนยณัฐมนต์เหลืองวัฒนวิไลไม่มีชื่อในเกมการแข่งขันนัดนี้นะครับขณะที่ขุมกำลังผู้เล่นสำรองก็มีหลายคนนะครับที่พร้อมรอโอกาสอยู่น้องเนยกนกพรแสงทองน้องไอซ์ขวัญนภัสนวลวันน้องศศิธรเจตะ มาริกาการทองรวมไปถึงณัฐริกาวสารนะครับเกมการแข่งขันในคู่นี้ช่วงออกสตาร์ทเนี่ยช่วงเซตแรกเนี่ยทางนครนนท์ทำได้ดีนะครับมีจังหวะที่ก๊อกแก๊กกับทางสุพรีมได้แล้วก็มีจังหวะที่ขึ้นไปนำในระนาบ 2-3 คะแนนด้วยนะครับแต่กลายเป็นว่า พอจังหวะที่ทางนครนนท์เนี่ยนำสักประมาณ 12-8 หรือ 12-9 เนี่ยเป็นการเสิร์ฟของทางปลื้มจิตถิ่นขาวนะครับที่เสิร์ฟได้อย่างยอดเยี่ยมมากได้ไปถึง 2S นะครับแล้วก็จังหวะที่เสิร์ฟแล้วไม่ได้ลูก S เนี่ยก็ทำให้เกมรับของทางนครนนท์เนี่ยแตกกระจายได้นะครับเรียกได้ว่าทำ counter attack หรือว่าทำ side out เปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับได้แค่ตีบอลแก้ไขมาแล้วทางสุพรีมเองเนี่ยเขาก็ลุกกลับไปเป็นคะแนนได้เกือบทั้งหมดโดดเด่นโดยเฉพาะทางกติกาแก้วพินนะครับที่เซตแรกเนี่ยระดมเกมบุกโจมตีเข้าใส่โซนรับของนครนนท์เนี่ยแตกกระจายนะครับมีแต้มในช่วงเซตแรกไปถึง7คะแนนนอกจากนี้บอลเร็วทั้ง2คนปลื้มจิตกับทางกัญญารัตน์เองก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีแต้มรวมกัน2คนเนี่ยรวมกันถึง7คะแนนเรียกได้ว่าเป็น3 big three ของทางสุพรีมในช่วงเซตแรกนะครับขณะที่ทางนครนนท์เองก็พยายามที่จะออกบอลเร็วให้ได้มากที่สุดนะครับเนื่องด้วยไม่ต้องการยื้อนานนะครับยื้อนานเนี่ยยังไงเกมรับของพวกเขาเนี่ยก็เป็นรองทางสุพรีมอยู่แล้วในการตีเนื่องด้วยบอลหลายๆคนเนี่ยยังเป็นบอลเด็กนะครับ speed บอลของทางน้องปอยณัฐมนต์อาจเชื้อรวมไปถึงน้องออมออมจามิกรแคนแก้วเราก็เห็นกันชัดเจนนะครับว่าเวลามาเจอกับรุ่นพี่หรือว่าเจอกับบล็อกดีๆแล้วก็โซนรับที่มันดีๆเนี่ยการที่จะตีฝ่าให้ได้เนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนในรายการระดับเยาวชนที่เขาเล่นนะครับเซตนี้ทางออนอุมากับทางเอดินเทรเดอร์บาร์เทอร์สเนี่ยก็ถือว่าเป็น2คนที่ทำผลงานให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมแต่สุดท้ายเนี่ยคะแนนมันไปขาดในช่วงกลางเซตจากล็อกที่ปลื้มจิตเสิร์ฟนั่นแหละครับที่ run ไปไม่น่าจะต่ำกว่า 6-7 คะแนนเป็นสุพรีมที่เก็บเซตแรกไปก่อนนะครับ25-17 คะแนนนะครับเข้าสู่ในช่วงเซตที่2ครับ รูปเกมยังคล้ายๆในลักษณะเดิมนะครับผู้เล่นของทางสุพรีมที่จัดลงมากับทางนครนนท์เนี่ยก็ยังเป็นผู้เล่นคล้ายๆกับชุดเดิมนะครับอาจจะมีในช่วงของมือเซตรัชดาชอ้อนโฉมที่ดูเหมือนว่าหลุดไปนะครับก็มีการเปลี่ยนเอาทางน้องอุ้มปราณปริยาสุขเจริญมือเซตดาวรุ่งในระดับมัธยมเนี่ยลงมาช่วยเซตนะครับก็ยังไม่สามารถทำให้เกมมันดีขึ้นมาได้มากสักเท่าไหร่นักแม้ว่าเซตนี้เนี่ยเอดินบราเธอร์สที่ดูเหมือนว่าเข้าที่เข้าทางมากขึ้นก็พยายามจะช่วยอย่างเต็มที่นะครับแต่บอลหลักของทีมเนี่ยทั้งทางออนอุมาณัฐมนต์อาจเชื้อรวมไปถึงจามิกรแคนแก้วเนี่ยเปลี่ยนคะแนนให้กับทีมได้น้อยมากนะครับแต่ออนอุมาวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาสามารถที่จะช่วยเก็บหลังบ้านช่วยปัดกวาดเช็ดถูช่วยดึงบอลเสิร์ฟดีๆช่วยดึงบอลรับตบดีๆแล้วก็ให้ทีมเนี่ยทำ counter attack ได้หลายครั้งแต่ว่าบรรดาตัวตีเองเนี่ย speed บอลยังไม่สามารถทำอะไรบล็อกของทางสุพรีมได้เซตนี้ก็เลยเป็นเหมือนม้วนเดียวนะครับสุพรีมเองเนี่ยก็ระดมคะแนนถล่มเข้าใส่บอลหลักทั้ง3คนยังมาเหมือนเดิมนะครับเซตนี้บอลหลักนอกจากทางกติกากับบริสราที่ถือว่าอยู่ในมาตรฐานแล้วยังมีน้องบีมกาญจนาศรีใสแก้วที่ขึ้นมาทำคะแนนได้อีก4คะแนนนะครับ ยังไม่รวมกับทางปลื้มจิตถิ่นขาวที่ขย่มเกมหน้าตาข่ายของทางนครนนท์เรียกได้ว่าไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับในวัย 42 ปีของทางปลื้มจิตเนี่ยเจอกับ บอลเด็กบอลที่ยังดูแล้วประสบการณ์ยังเป็นรองเนี่ยยังไงปลื้มจิตก็เก็บกินสบายครับแล้วก็มีการปล่อยทางน้องแคปหมูสุภาวดีพันวิไลรวมไปถึงน้องเนยกนกพรแสงทองลงมาในช่วงกลางเซตแล้วก็ยืนยาวๆจบเกมเซตที่ 2 ก็เป็นทางสุพรีมเอาชนะนครนนท์ไปได้ 25-19 คะแนนนะครับเซตที่ 3 ครับนครนนท์ในสถานการณ์หลังพิงฝาครับวิ่งสู้ฟัดสู้กันสุดใจนะครับบอลเด็กของทางโค้ชเอ็มเนี่ยก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะตีเซตให้แตกให้ได้หรือทำให้เกมมันสูสีมากกว่าเดิมให้ได้เซตนี้ต้องชมนะครับน้องปอยณัฐมนต์อาจเชื้อขึ้นตีจากระยะ3เมตรหลังแล้วก็โค้งหลังหลายๆครั้งเนี่ยบอลมันไม่ได้หนักนะครับแต่ว่าดูตีแล้วมีเหลี่ยมที่ดีมากขึ้นนะครับตีฉลับบล็อกของทางผู้เล่นสุพรีมเนี่ยออกไปเป็นคะแนนได้หลายครั้งนะครับเซตนี้ก็เลยดูโดดเด่นขึ้นมาในส่วนของทางน้องปอยณัฐมนต์อาจเชื้อแต่คนที่หายไปกลับเป็นเอรินบาเทอร์เทเลอร์เอรินเทรเลอร์บาเทอร์สนะครับที่ไม่สามารถออกสกอร์ได้ในเหมือนช่วงเซตที่ 1 กับเซตที่ 2 ออนอุมาสิทธิรักษ์ก็ยังพยายามช่วยทีมอย่างเต็มที่นะครับแม้ว่าสภาพร่างกายเจ้าตัวก็ยังยอมรับหลังเกมว่ามันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมากสักเท่าไหร่นักนะครับหลักๆแล้วก็จะเป็นการช่วยทีมปัดกวาดเช็ดถูหลังบ้านเหมือนเดิมเซตนี้ทางสุพรีมมีการเอาสุภาวดีพันวิไลลงมาเป็นตัวจริงแทนน้องบีมกาญจนาศรีสายแก้วในตำแหน่งบีหลังแล้วก็เผชิญหน้ากับเกมรับของทางนครนนท์น้องแคปหมูเองเนี่ยก็มีหลายครั้งที่ไม่สามารถตีฝ่าบล็อกได้โดนบล็อกกดจมลงมาหรือว่าในหลายๆครั้งเนี่ยก็ตีเสียแต่ว่าก็ยังมีคนอื่นที่ก้าวขึ้นมาช่วยทีมโดยเฉพาะน้องโบไกรรัตน์ขุนเมืองที่บอลไหลค่อนข้างเฉียบขาดมากๆนะครับในช่วงเซตที่ 3 ประกอบกับกติกาแก้วพินก็ยังถือว่ามือร้อนต่อเนื่องบริษัทสีทาเลิศเองแม้ว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันนึงที่น้องเฟิร์นเองเนี่ยการเจอกับทีมเก่าโค้ชคนเก่าแล้วก็รุ่นน้องของเธอหลายคนเพื่อนของเธอหลายคนเนี่ยเธอดูเหมือนมีอาการเกร็งๆนะครับตีเสียตีหลุดออกไปหลายลูกแต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ดีสุดท้ายแล้วเนี่ยนครนนท์แม้ว่าจะมีโอกาสขึ้นนำในระนาบ 3 4 หรือ 5 คะแนนในช่วงกลางเซตนะครับแต่ว่าก็มาเจอความเก่าของสุพรีมโดยเฉพาะล็อกการเสิร์ฟของทางปลื้มจิตถิ่นขาวเนี่ยทำลายเกมของนครนนท์ได้ทุกเซตเลยนะครับบทกันไปกันมาพอแต้มเข้าสู่ช่วงแต้มที่ 20 เนี่ยกลายเป็นสุพรีมที่อาศัยความเก่าขึ้นไปขึ้นแท่นได้ก่อนแต่นครนนท์ก็พยายามไล่ขึ้นมาจนแต้มมาตามหลังอยู่ที่ 23-24 หลังจากที่น้องเฟิร์นวิซาสีทาเลอร์เสิร์ฟเสียไม่สามารถปิดเกมได้แต้มสุดท้ายทางนครนนท์เสิร์ฟและสุพรีมรับล้นนครนนท์ ไม่เด็ดขาดพอในการซ้ำหน้าตะข่ายของทางเอรินบาเทอร์สนะครับก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยอนุมาสิทธิรักษ์จะมีโอกาสได้บุกอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ตีหลุดออกไปสุดท้ายเป็นทางสุพรีมทิพยชลบุรีเทคเก็บเซตที่ 3 ไปได้อีกที่สกอร์ 25-23 คะแนนทำให้สรุปผลการแข่งขันสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคเอาชนะนครนนท์ไป 3-0 เซต 25-17 25-19 และก็ 25-23 คะแนนนั่นทำให้สุพรีมเก็บชัยชนะ 2 นัดรวดนะครับมี 6 คะแนนเต็มแบบ clean set ส่วนทางนครนนท์แพ้ 3 นัดรวดนะครับได้เซตมาเซตเดียวในเกมเปิดสนามที่เจอกับทางนครราชสีมาก็ยังถือว่าเป็นทีมที่ยังไม่มีคะแนนในฤดูกาลนี้ส่วนสุพรีมเองก็มี 6 คะแนนเต็มก็ขึ้นไปอยู่ด้านบนของตารางอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับสถิติที่เกิดขึ้นในเกมนี้รายบุคคลนะครับนครนนท์ได้ทาง ณัฐมนต์อาจเชื้อกับเอรินเทเลอร์บาเทอร์สทำไปกันคนละ 8 คะแนนนะครับเท่ากันเป็น top score ของทีม ส่วนที่รองลงมาเป็นออนุมาสิทธิรักษ์ที่ทำไป 7 คะแนน ขณะที่ทางสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทควันนี้พวกเขาได้กติกาแก้วพินทำไป 14 คะแนนปลื้มจิตถินขาวทำไป 10 คะแนน แล้วก็วริศราศรีทาเลิศทำไป 9 คะแนนนะครับก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่สุพรีม ไม่ยากสักเท่าไหร่นักก็อาจจะมีในช่วงเซตที่ 3 คล้ายๆกับเกมที่เจอกับนครปฐมที่พวกเขามีการเปลี่ยนเอาผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนลงมา แล้วก็ทำให้ทีมมันรวนลงไปบ้างนะครับสถิติอื่นๆที่เกิดขึ้น Attack วันนี้นครนนท์ได้ไป 33 สุพรีมได้ 38 ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เหนือกว่ากันสักเท่าไหร่นัก 5 ลูกเท่านั้นนะครับ แต่สิ่งที่เหนือกว่าก็คือการเสิร์ฟ ace สุพรีมได้ไปถึง 6 ครั้งนะครับ นครนนท์ไม่มีเสิร์ฟ ace เลยในวันนี้ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือยังเสิร์ฟทำลายเกมของสุพรีมได้ไม่เยอะเท่าไหร่ด้วย เกมบล็อกครับสุพรีมขึ้น 2 หลักครับวันนี้มา 10 บล็อกครับส่วนนครนนท์ได้ 5 บล็อกครับก็ตามหลังอยู่ถึง 5 บล็อกด้วยกัน Opponent Error วันนี้แจกกันไปคนละเกือบเซตเท่ากันที่คนละ 21 ครั้ง ก็เป็นชัยชนะของทางสุพรีมที่ดูยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในเกมต่อไปนะครับ สัปดาห์นี้ทางนครนนท์ไม่มีโปรแกรมให้เล่นแล้วนะครับ พวกเขาจะไปเล่นอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ที่ 3 นะครับ วัน เสาร์ ที่ 31 มกราคม 2569 เป็นเกมสำคัญที่นครนนท์จะพลาดไม่ได้นะครับ ด้วยการเจอกับทางกาญจนบุรีพาวเวอร์วอลเลย์บอลคลับเป็นเกมชี้ชะตาโดยตรงว่าจะอยู่หรือไป ก็สามารถบ่งบอกได้เหมือนกันในเกมนี้สำหรับเกมใหญ่ของทางนครนนท์และก็กาญจนบุรีพาวเวอร์วันเสาร์ที่ 31 มกราคม 2569 ในเวลา 18 นาฬิกาที่ MCC Hall เดอะมอลล์บางแค ซึ่งจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่จะเล่นกันที่ MCC Hall เดอะมอลล์บางแค ก่อนที่จะไปเล่นกันที่นครราชสีมาอ้อขออภัยครับ ก่อนหน้าที่ทางนครนนท์จะเจอกับกาญจนบุรีพวกเขามีเกมสำคัญ ก่อนหน้านั้นในวันที่ 29 มกราคมวันพฤหัสบดีนะครับนครนนท์จะลงสนามพบกับอ่างทองมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ VC ซึ่งเป็นเกมสำคัญสุดๆ ถ้าแพ้เกมนี้ต้องยอมรับว่าการหนีตกชั้นแทบจะเป็นไปด้วยยากลำบากมาก หลังจากนี้เป็นการเจอกันของบอลเด็กด้วยกัน แต่นครนนท์อาจจะดูดีกว่า เพราะว่ามีตัวประสบการณ์เข้ามาช่วยอยู่หลายคนเหมือนกัน อ่างทองมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติเองก็เป็นทีมที่ยังไม่ชนะใคร เพราะฉะนั้นวิ่งสู้ฟัดกันสุดๆ แน่นอนนะครับ นี่เป็นโปรแกรม 2 นัดที่ทางนครนนท์จะต้องเล่นในสัปดาห์ที่ 3 นะครับพฤหัสที่ 29 กับวันเสาร์ที่ 31 18 นาฬิกาทั้งคู่เป็นเกมแห่งชีวิตของทางนครนนท์ในฤดูกาลนี้ ส่วนสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคในสัปดาห์ที่ 2 เขายังมีโปรแกรมอีก 1 นัดนะครับในการเจอกับนครราชสีมาคิวมินซีวีซีวันเสาร์ที่ 24 มกราคม 2569 ซึ่งจะเป็น matchday ที่ 3 ของทางสุพรีม เป็นการทำศึกบิ๊กแมตช์กับทางโคราชเพื่อแย่งชิงตำแหน่งหัวตาราง ผลจะจบยังไง ก็เดี๋ยวเรามา recap กันนะครับ และคลิปนี้ก็คือการ recap เกมการแข่งขันคู่ระหว่างทางนครนนท์กับทางสุพรีม ขอบคุณคุณผู้ชมที่ตามชมด้วยนะครับ เราลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอ้อขออภัยนะครับที่คลิปนี้มันช้า เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมไปดูเกมที่ MCC Hall เดอะมอลล์บางแคในเกมผู้ชายคู่ระหว่างไดมอนด์ฟู้ดกับนครราชสีมามา ก็เลยกลับมาก็เลยทำไม่ไหวนะครับ ใครอยากฟัง recap เกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของฝั่งชายที่โคราชแพ้กับไดมอนด์ฟู้ดเป็น1-3 เซตคอมเมนต์มาบอกนะครับ ถ้าคอมเมนต์สนใจอยากจะฟังคู่นั้นเยอะๆ เดี๋ยวผมจะทำให้คลิปนี้ลาไปเท่านี้ สวัสดีครับ